The Classic กับ map Arsenal ไหนใครบอกว่ายากวะ มาดูดิ เข้ามาถึงแล้วนะคะ อีเวนต์ The Classic เนี่ยจะอยู่ข้างล่างซ้าย ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายก่อนสำหรับตำแหน่งของ Tix ทั้งหมดนะคะ จะไปอยู่ที่ท้ายคลิป เรามาดูเรื่องโทเค็นกันก่อนดีกว่า การที่เราจะได้ทั้ง 5 โทเค็นนะคะ เราจะต้องผ่าน quest ทั้งหมด 5 quest ทั้งหมดนี้นะคะไม่จำเป็นต้องจบภายในรอบเดียว quest แรกคือเราจะต้องชนะเล่นกี่คนก็ได้ เล่นยังไงก็ได้ quest ที่ 2 เล่นภายใน 15 นาที quest ที่ 3 เล่นคนเดียว 4 ใช้แค่ปืนพก และ 5 เก็บ Tix ให้หมด ของเราเล่นรอบแรกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าจะเป็น quest ที่เล่นคนเดียวแล้วก็ใช้แค่คลาสสิกนะคะตอนเล่นรอบแรกยังเก็บ Tix ไม่ครบเนาะ แล้วก็เกิน 15 นาทีด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
มาถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยนะ คือสำรวจเว้ย เรายังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงแล้วให้ทำอะไร ข้างบนหัวเรานะคะ สีดำๆจะมีบอกอยู่ว่าให้เราไปทำอะไร ในตรงนี้นะคะจะมีหน้าต่างแล้วก็จะมีของให้เราเก็บ
นั่นคืออะไรอ่ะ
แล้วเราก็เลือกที่จะกระโดดไปเก็บยังไงล่ะ
ว้าย
มันคือลูกบอลค่ะ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย กูไม่อยากได้เลยว่ะ กูจะเปลี่ยนยังไงล่ะเนี่ย ก็เลยเลือกที่จะเดินกลับไปที่เดิมนะคะ เผื่อจะมีปืนให้เก็บ ซึ่งใช่แล้วค่ะ มันไม่มี เราก็เลยเลือกที่จะเริ่มตาใหม่ เอาก็เราถือบอลแล้วมันจะไปผ่านได้ยังไงอะ piston อะระหว่างทางนะคะ ก็จะมีพวก noob กูเนี่ยแหละ noob ไม่ได้เล่นนาน ไม่เป็นไรเว้ยเรามาเพื่อโชว์ฝีมือ นี่โดดรอบนึงฮันแน่หยุดก่อน ระหว่างการดูอันนี้นะคะ เราก็จะบอก trick เยอะมาก เพราะว่าเราพลาดมาเยอะมาก ในตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นหน้าต่างทางขวาปะเราสามารถที่จะทุบหน้าต่างทางขวาเพื่อที่จะออกไปได้ แต่คือแบบเราเป็นพวกที่ต้องฆ่าให้หมดไง เราก็เลยเดินทั่ว map เลย ดูต่อ
ใช่ ตัวอะไรข้างนอกเยอะแยะเลยวะน่ะ
ใช่แล้วค่ะ มันเป็นเกมยิงปืนเนาะ มันก็ต้องมีตัวถือปืนเหมือนกัน ในช่วงแรกเนี่ย noob มันจะไม่ถือปืนเว้ย แต่มันจะเป็นใน guest ที่ถือปืน ค่อยๆยิงนะคะพวกมันกาก และสีเขียวๆนะคะ ก็คือปืนที่ให้เราเก็บได้ แต่ว่าเราจะมาทำแค่ classic pistol เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เก็บ แต่จริงๆ ตรงนั้นก็คือปืนพกเนี่ยแหละค่ะ เราแค่ขี้เกียจเก็บเฉยๆ ไปกันต่อโผล่มานะคะ มีเป็นแสนตัวเลยกู แล้วในใจก็แบบ เฮ้ย อยากหา Tix ว่ะ อยากหา Tix ขอหา Tix ก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่มันก็มาว่ะ ก็ยิงก่อนแล้วกัน และนี่ก็คือเราที่ยิงครบทุกตัวในเมืองนี้ จริงๆเราไม่จำเป็นนะคะ เดินผ่านได้ก็เดินผ่านมาให้หมดนั่นแหละ แล้วก็ไปตามทางที่มันบอก นั่นก็คือลงไปรถไฟฟ้าใต้ดิน ไม่ต้องยิงทุกตัวค่ะตรงนี้ และแล้วการตามหา Tix ของเขาก็เป็นผล ในที่สุดเราก็เจอ Tix อยู่อันนึงนะคะ โอเคตำแหน่งเราจะไปบอกท้ายคลิปนะ ไปกันต่อ
เฮ้ยเลิกพูดไปกันต่อดิ
subway นะคะก็จะเป็นทางเดินลงแบบนี้ พอเราลงมานะคะ ก็จะมีไม่ใช่ตรงนั้นอะจะมี noob เป็นแสนตัวเลยค่ะกับ guest แถวนี้นะคะ พวก noob เดินผ่านได้ก็เดินผ่าน แต่ไม่เป็นไร เราฆ่าหมด เวลาเรายิงมันตายเนี่ยเราก็จะได้เลือดกลับมาด้วยนะคะ จัดการ guest 2ตัวนี้แล้วนะคะเลี้ยวซ้ายไปเราก็จะเจอ guest อีก1ตัว และใช่ค่ะนี่คือกูหา Tix ไม่มี อันนี้ guest ที่บอกลงมาแล้วตรงนี้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันมี guest อยู่ข้างบนรถไฟ1ตัว ถ้าเราจัดการ guest ตัวนั้นได้หรือจะไม่จัดการก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเราเดินผ่านมาได้อะนะ เดินทะลุพวก guest พวกนี้นะคะไปที่ประตูสีเขียวได้เลย แต่กูโรคจิตยังไงล่ะ กูฆ่าให้หมดเลย ยังไม่พอเพียงแต่เท่านั้น กูยังจะหา Tix แถวนี้อีก ไม่ต้องไปนะคะไม่มี เรามาเข้าประตูสีเขียวดีกว่า เข้ามาแล้วอีก 2 ปืนให้เก็บนะคะ ใครทำ quest ปืนพกระวังให้ดี อย่าเผลอไปเหยียบเด็ดขาดบนรถนี้ไม่มี Tix นะคะโอเคไหมแล้วก็เราต้องฆ่าให้ครบทุกตัวนะคะ เราก็ยิง guest ที่มันเดินดันออกมาก่อนโอเคปะแล้วเราก็ค่อยจัดการกับ guest ตรงนู้น โอ้ยอยู่หา Tix ได้แล้ว พอเราจัดการหมดโบกี้นะคะ มันก็จะเปิดโบกี้ต่อไป ช่วงนี้นะคะ noob ก็จะเริ่มถือปืนกันแล้วนะ ยิงไม่ค่อยจะโดนหรอกแต่ก็แรงอยู่อย่าประมาทพยายามเล็งหัวนะคะ ใจเย็นๆ โอ้โห เฮ้ย epic fight ไปกันต่อ เอ้ยเขาหยุดพูดไงตอนนี้คือเลือด low มากเลยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะแอบก่อน จริงๆแล้ว noob พวกนี้กากมากเลยค่ะ โผล่ไปยิงก็ได้ พอยิงตัวหนึ่งนะคะ ก็จะได้เลือดกลับมา10ค่อยๆยิงทีละตัว10ตัวก็ได้100แล้ว เรามี noob ถือ SMG แล้วเราก็มี noob ถือ shotgun ก็ noob อยู่ดี
เอ้ยเลือดเหลือ5ตัวอะไรเนี่ย ว้า
พอเราตายแล้วเราก็เกิดใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องกลัว หลังจากที่ออกจากรถไฟได้แล้วนะคะ แถวนี้จะมี Tick อยู่อันหนึ่งแต่ไม่ใช่ตรงนี้ไปฆ่า noob ก่อนไป เฮ้ย ไม่บอกตำแหน่งดีกว่าให้ไปดูท้ายคลิปเอองั้นตัดไปเลย ในช่วงนี้มันก็จะยังง่ายอยู่อะนะ งั้นตัดไปก่อนเลยละกัน เฮ้ย อันนี้เพิ่งเห็นเว้ย คือถ้าเกิดว่าเรามาตรงเนี้ยมาตามที่เรามาเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยจะต้องมี noob เกิดเว้ย แต่พอเราเดินไปจากทางนี้อะนะ มันไม่มี มันเหมือนเราตัดไปเลยอะแล้วก็ไม่ใช่ทางนี้ด้วย เราต้องไปทางขวาสิ เออแอบสะดุ้งนิดหน่อยเพราะมันเกิดข้างหลัง แล้วพอเรามาถึงตรงเนี้ยมันก็จะเกิดกันโคตรเยอะ เห็นเส้นสีเขียวปะอันนั้นคือ snipe นะหลบๆด้วย แต่เลือดมันแค่100เดียวอะก็ยิงยิงมันก็ได้ เฮ้ยไอ้ noob น่ารำคาญจัด ในตรงนี้นะคะเราจะต้องเดินอ้อมเพื่อที่จะเข้าตึกก็คืออ้อมไปทางซ้ายอะนะ แต่ทุกคนก็กระโดดอันนี้ขึ้นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณใจเย็นมากพอ คือมันก็ต้องใช้ความพยายามอะงั้นไม่เอาละกัน เดินเอาละกัน นี่นี่เดินมาตรงนี้ยิงฟรีตัวหนึ่งเพราะข้างบนนั้นเยอะมาก เลี้ยวขวากันมานะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันได เออก่อนขึ้นก็ยิงฟรีได้อีก เราก็จะมาแถวนี้แล้วก็ยิงให้หมดเลย
ว้าย
เดินมาถึงตึกนี้ข้างหน้าตึกมีอีก 2 ปืนให้เก็บทำอีเวนต์ pistol อย่าเก็บนะคะ ค่อยๆแง้มไปยิงทีละตัวนะ พอมาถึงห้องนี้เนี่ยเราก็จะเจออีกเยอะเลย ค่อยๆยิงนะคะ เดี๋ยวมันจะเดินมาเป็นทางตรงเว้ย ยิงง่ายยิงง่าย แต่ระวังด้วยเราต้อง reload ไง หลบๆซ้ายขวาเอาอย่าไปอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย นั่งเฉย อ๋อ
ตรงนี้เตรียมกระสุนให้ดี เดี๋ยวประมาทแล้วตายไง มาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งโผล่หน้าไปหาพวกมันนะรอให้พวกมันเดินมาหาง่ายกว่าเว้ย เพราะมันเยอะ และเรามีแค่ปืนพก เนี่ยมันเดินตรงมาแล้วก็ยิงหัวเนี่ยสบาย ตรงนี้ถ้าเราตายเนี่ยก็คือเดินใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะ โคตรเหนื่อย
Oh my god.
แถมยังต้องมายิงพวกนี้ใหม่อีก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลืมใส่ checkpoint หรือเปล่า จากการพูด noob แล้วนะเราก็เข้าไป จะหลบฝั่งไหนก็ได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อย่ายืนเออแบบคนนี้ ค่อยๆยิงทีละตัวมันจะง่ายกว่า เฮ้ยแต่เขาก็ผ่านมาได้นะเว้ย แถวนี้ก็มี Tick แต่ว่าไปดีกว่า ถึงตรงนี้มันก็จะ warp เราเข้าอีกห้อง ตรงนี้แนะนำให้ค่อยๆแง้มยิงทีละตัวนะฮะ ถ้าโผล่ไปแบบนี้ก็ตายยังไงล่ะ
อย่าซ่าให้มาก
พอจัดการตัวสุดท้ายได้แล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าเฮ้ยดูดิไอตัวใหญ่มา ตรงนี้แหละค่ะคือจุดโง่ของเราเลย เดี๋ยวเราจะมาสอนกันว่าทำยังไง ในที่นี้ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่เดินมานะคะแต่ก็จะมีพวก guest เดินมาด้วย และไอตัวใหญ่เนี่ยมันถือ minigun มาเว้ยคุณคิดว่าระหว่าง minigun กับปืนพกใครจะชนะวะเพราะงั้นการที่เราอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นความคิดที่ผิดมากเพราะว่ามันตัน
โอ้โห
อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องเข้ามาอยู่ข้างใน มาหลบหลังเสาอะไรก็ได้ แล้วก็ยิงพวก noob กับ guest ให้หมด เอาจริงๆแล้วเราออกประตูได้เลยนะคะ แต่กูไม่รู้ไง และนี่ก็คือผลจากการไม่รู้นะคะ
เฮ้ย
ในห้องต่อมาเนี่ยก็จะเป็น obby ก่อนเข้าไปเล่นนะคะ เราก็ยิง guest ให้ตายก่อน พอตายแล้วเนี่ยเราก็กระโดดได้เลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เห็นทางขวาไหมคะ เราสามารถที่จะเลาะกำแพงเนี่ยไปจนสุดทางได้เลยนะ เพราะงั้นอย่าเป็นแบบคนนี้ค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องยิง guest ถ้าเราตายเนี่ยกลับไปเริ่มใหม่ข้างหลังเลยนะ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องมาเล่น obby ใน Arsenal แล้วก็ง่ายแค่นี้แหละค่ะทุกคนไม่ต้องไปเดินตามมันอะไรนะ
มาถึงห้องนี้ระวังกันด้วยนะ เพราะมันเยอะมาก ค่อยๆแง้มแบบในคลิปนะคะ ยิงทีละตัว มาถึงตรงนี้ใครยังไม่ reload ปืน reload ได้เลยนะคะ เฮ้ยไม่ได้หมายถึงว่ามันเยอะ คือบอกเฉยๆว่ามัน reload ได้
เฮ้ย ซอมบี้ว่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นหรอกค่ะยิงไปเถอะถึงมีแต่ยังไม่บอกเราใช้แค่ปืนพกอะแล้วซอมบี้มันเยอะมากเว้ยไม่ไหวก็ถอยนะแค่นี้แต่อย่าถอยไปเหยียบปืนนะตัดมาตรงนี้เลยละกันมันก็มีแค่ให้ยิงอะขึ้นมาแล้วนะคะตรงนี้มีเซอร์ไพรส์ตัวเดียวในห้องนี้นะคะพวกซอมบี้ตัวสีฟ้าเนี่ยคือซอมบี้ที่วิ่งไวและเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ต้องยิงสักตัวก็ได้แค่เดินไปถึงประตูก็จบแต่กูยิงหมดเหมือนเดิม
โอ้โอ้ปีนไปไหนได้หลายตัวเลยโอ้ my god มึงตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้ระเบิดจ้าห้องข้างหน้านี้เยอะมากๆเราต้องค่อยๆยิงทีละตัวนะคะค่อยๆแง้มค่อยๆโผล่อย่าทำแบบอีนี่ มาถึงห้องต่อมานะคะให้เราจัดการซอมบี้ทั้งหมดก่อนอย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะเว้ย
เห็นข้างบนปะ เหมือนเป็นท่อส่งอะ โอ้ยนี่ไงกูรู้ ฮ่าฮ่า
จัดซอมบี้เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปแล้วก็รีบออกมันจะ drop ลงมาแล้วเราก็ยิงมันได้เว้ย
อย่าอย่าอย่า
มาถึงห้องต่อมาค่อยๆยิง guest ทีละตัวแล้วเราก็ต้องมาเดาสีกัน <coughs> จริงๆแล้วเราไม่ต้องเดาสีครับเพียงแค่เราเก็บปืนแล้วมันก็กระโดดข้ามไปได้เว้ยจากขอบไปขอบนึงอะนะข้ามมาเลยละกันก่อนจะกระโดดนะคะให้เราหลบไปมุมหนึ่งค่อยๆยิงทีละตัวนะพวกมันไม่แม่นหรอกปืนมันกากมีทั้งหมด4ตัวนะคะซ้าย2ขวา2ยิงจบค่อยกระโดดค่อยๆกระโดดนะข้างบนนี้มีอีกตัวจัดการมันแล้วเราก็โดดขึ้นได้เลยค่ะแล้วกูเพิ่งสังเกตว่ากูพูด noob กับ guest สลับกันบ่อยมากเลยกูเนี่ยแหละ noob ไปกันต่อ
ทำไมกูต้องมากระโดดที่แมป arsenal ด้วยวะเนี่ย
เหมือนเดิมค่ะเข้าประตูได้ก็คือจบแต่ถ้าเข้าไม่ได้ให้มาตรงนี้ซอมบี้มันจะกระโดดตามแล้วก็ตกลงไปเว้ย
ให้มันโดดมาให้มันตกให้หมดเลยโอ้เฮ้ยมันไม่ตกอะดิเฮ้ยมันตกแล้วว่ะเออมาอีกมาอีกมาอีก ว้าวไม่ใช่กูหมดได้ยังอะ
ยังเพราะว่าในห้องนี้มันเป็นไอพี่อีกแล้วใช้ทริคเดิมได้เลยนะล่อมันออกมาแล้วก็ให้มันมาตกตรงนี้ส่วนเราก็ถอยไปค่ะ
<laughs> อ้าวไม่ใช่กูดิ <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอพวกมึงสนใจมาตกตรงนี้ให้หมดเลยไหม เหมือนจะไม่ไหม
ก่อนเข้านะคะก็แง้มๆแล้วก็ค่อยๆยิงทีละตัวก่อนเพราะว่าที่นี่มันมี snipe เหมือนกันก่อนจะไปต่อนะคะก็ยิง snipe ให้หมดก่อนถ้าเรายิงได้ก็ยิงอะนะ snipe แข่งระยะไกลกับปืนพกแล้วก็มันจะมีแอบอีกตัวหนึ่งยิงก่อนที่เราจะไปนะคะทางตรงเนี้ยมันจะทำให้เราถอยหลังมันง่ายเว้ยแค่ห้ามชนเลเซอร์ตรงนี้ก็แค่ยิง guest อ่ะไปไปเฮ้ยคือถ้าเรายิงไม่ครบอะมันจะตามไปอีกห้องด้วยนะเพราะงั้นยิงให้ครบเลยค่ะสำหรับในห้องนี้นะคะต้องไวหน่อยนึงนะมี trick ด้วยแต่ว่าช่างมันก่อนกระโดดขึ้นมานะคะแล้วจากนั้นก็กระโดดข้ามมาเหยียบปุ่มสีแดงหันหลังไปเหยียบปุ่มสีฟ้าแล้วก็กลับไปขึ้นทางเดิมกระโดดข้ามมาจะโดนปุ่มแดงก็ได้ไม่โดนก็ได้แล้วก็เดินมากระโดดดึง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 ผ่านตรงนี้มาแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้สีเหลืองนะคะเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เหยียบปุ่มจากนั้นกระโดดข้ามลงไปข้างล่างใหม่แล้วก็กระโดดขึ้นมาใหม่เดินตรงไปนะคะไปขึ้นสีเหลืองอีกอันขึ้นมาแล้วตรงไปนะเราจะไปเหยียบปุ่มสีชมพูโอเคกระโดดกลับมานะคะแล้วก็มาตรงทางยาวจากนั้นกระโดดลงไปที่สีชมพูหันขวาแล้วก็กระโดดขึ้นเดินทางสั้นๆต้องเรียกว่าผอมๆแคบๆโอเคตรงนี้กระโดดข้ามแล้วก็ปีนขึ้นจบแล้วค่ะ
What the fuck โอ้เราเหยียบปุ่มนี้ได้เลยเหรอเย้
และรอบต่อไปก็คือชนะก่อน 15 นาที มาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องถือปืนนะคะ ให้เราเตรียมตัววิ่งออกไปข้างนอก แล้วถ้าออกไปเจอ noob จะทำยังไง อันนี้เราสามารถใช้มือของเรานะคะ ต่อยมันได้เลยอะต่อยตัวแรกเสร็จนะคะ เราจะเลี้ยวขวามาแล้วก็ต่อยอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไปเก็บบอล เราจะโดดกลับไปแล้วก็ลงบันไดไปนะคะ เอามือเราต่อยกระจกแล้วก็กระโดดออกไป ทั้งหมดนี้คือเราห้ามหยุดวิ่งนะ ถ้าเลือดเราลดนะคะ เราก็ถือบอลแล้วก็ตีมัน เลือดเต็มแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยมือนะคะ แล้วก็วิ่งต่อ เราจะวิ่งลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะพยายามเล็ง guest ที่อยู่ข้างหลัง2ตัว แต่ว่าพวก noob เนี่ยมันเยอะมากเลย เราก็เลยแบบยิง noob ด้วยละกัน แล้วเราก็จัดการกับ guest ตัวข้างล่างนะคะ จากนั้นเราก็ปาใส่ตัวข้างล่างเยอะๆ เวลาเดินเนี่ยนะเบียดจริงๆเลย แต่หลักๆนะคะ เราจะเล็ง guest ที่อยู่ข้างบนรถไฟ พอ guest ที่อยู่บนรถไฟตายแล้วเนี่ย เราก็แค่วิ่งเข้าไปที่ประตูเขียว จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะยิงตรงไปเรื่อยๆ แนะนำให้ยิงตัวที่มันถือปืนก่อนนะ ถึงตรงนี้นะคะ เราก็เก็บบอลแล้วเราก็วิ่งตรงออกไปได้เลย ออกมาแล้วนะคะ ถือบอลแล้วก็ยิงตัวที่มันถือปืนก่อน ตัวถือปืนเนี่ยโคตรน่ารำคาญ ยิงตัวถือปืนแล้วนะคะ เราก็ปล่อยตัวที่มันไม่มีปืนทิ้งไปเลย เลี้ยวซ้ายมานะคะ อันนี้เล็ง guest ข้างบน เราจะยิงพวก noob ก็ต่อเมื่อเราเลือดลด ถึงตรงนี้นะคะ เรายิงพวก noob ก่อนก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องยิงตัว snipe นะคะ เล็งให้โดนนะ ยิงนัดเดียวก็ตายแล้ว แล้วก็เล็งตัวบนๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารำคาญมาก เหมือนเดิมนะคะ ไอแท่นนั้นเนี่ยใครจะกระโดดขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเรากระโดดไม่เก่งเว้ย ก็เลยไม่ขึ้นละกัน ยิงให้หมดทุกตัวเลยนะคะ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ตัวฟรีตรงนี้นะคะ ไม่สามารถปาได้จ้า ต้องถอยมาไกลนิดนึง ในตรงนี้เรายอมที่จะเดินอ้อมมานะคะ กระโดดมันลำบากอะยิงตัวข้างบนให้หมด ตรงนี้ก็ยิงตัวที่มันมีปืนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อย่าเผลอไปเหยียบปืนล่ะ เคยเผลอรอบหนึ่งแทบกรี๊ดตรงนี้ค่อยๆยิงทีละตัวนะคะ เอาตัวที่มันมีปืนก่อน ค่อยๆแง้ม ค่อยๆยิง ต้องยิงให้ครบนะ อย่าลืม ยิงครบแล้วนะคะ เก็บบอลแล้วก็เดินเข้าไปเลย ตรงนี้มันก็จะเป็นทางตรงแล้วก็ปาไปได้เลยตั้งแต่ไกลๆ ยิงตัวที่มันมีปืนก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ก็กระโดดลงไปได้เลย แล้วก็ยิงเป็นแนวตรงแต่ว่าหลบๆด้วยนะ เราก็จะหลบซ้ายนะคะ แล้วก็ยิงนูบทีละตัว โอเค พอหมดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆแง้มยิงทีละตัว หลบสักเสาหนึ่งนะ แล้วก็โผล่ไปยิง พอครบแล้วนะคะ ก็เก็บบอลแล้วก็เดินตรงไป เข้าวาร์ปมาแล้วนะคะ ตรงนี้ค่อยๆแง้มแล้วก็ยิงทีละตัว แต่ถ้าแง้มนิดเดียวเนี่ยบอลมันก็จะติดอะนะ ยิงไอ้ใส่หมวกนี่ก่อนเลยโหดชิบหายไม่โหดไม่โหดไม่โหด โอเค ไอตัวนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะวิ่งเข้าไป ระหว่างทางเข้าไปนะคะ ก็ยิงพวก noob กับ guest ตัวใหญ่ช่างมันช่างมัน เราเดินอ้อมมานะคะ ถ้าเกิดว่าเรายิง guest เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ประตูได้เลย ตรงนี้เราจะค่อยๆเล็งทีละตัวนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะไต่หน้าต่างไป ห้องนี้ก็ยิงทีละตัวเหมือนเดิม ยิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บปืนอันนี้ เก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กระโดดข้ามไปเลย ตรงนี้ค่อยๆแง้มยิงทีละตัวนะคะ ยิงเสร็จแล้วอย่าเพิ่ง reload นะคะ มันมีเวลาให้ reload อยู่ ในช่วงนี้นี่แหละค่ะที่เราจะ reload ได้ก็เดินตรงไปเลยนะแล้วก็ reload ไปด้วย ตรงนี้ไม่มี trick อะไรเลยก็ยิงให้หมดค่ะแค่นั้นแหละ ตรงนี้เราเดินไปที่ประตูได้เลย ในห้องนี้นะคะเราก็ยิงตัวระเบิดแล้วก็ค่อยๆยิงทีละตัวนะในห้องนี้ค่อยๆแง้มยิงตัวระเบิดด้วยสำคัญมาก ห้องนี้นะคะค่อยๆแง้มแล้วก็ยิงทีละตัว ตายหมดแล้ว reload แล้วก็เก็บปืนจากนั้นกระโดดข้ามได้เลยค่ะหลบมาสักฝั่งนะคะแล้วก็ยิงทีละตัวพยายามเล็งให้วิถีกระสุนมันแบบไปโดนนะไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเอาให้เข้าหัวมากก็ได้เอาแค่ให้มันตายก็พอยิงแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะคะตัวนี้ส่วนตัวสุดท้ายที่อยู่ทางขวาตรงนู้นนะคะเราชอบมากระโดดตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยยิงตรงกลางขึ้นมาต่อก็จะมีอีกตัวด้วยนะคะระวังด้วยยิงเสร็จแล้วนะคะตรงนี้สามารถกระโดดขึ้นมาได้นะแล้วก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในห้องนี้ไม่จำเป็นต้องยิงทุกตัวนะคะเข้าประตูไปได้เลย ห้องนี้นะคะจำเป็นต้องยิงค่ะใช้ปืนของเราเนี่ยแหละยิงตัวกลางนะคะให้ตายเลือดประมาณ 1,700 1,800 มันก็ตายแล้ว หลังจากยิงหมดแล้วนะคะเราก็ค่อยๆยิงสไนมีตรงนี้ใช่ไหมกับตรงข้างในข้างในเนี่ยจะมีประมาณตัว2ตัวนะคะยิงให้หมดนะ ในนี้ก็ฆ่าให้หมดเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินตามไปห้องอื่นนะ มาถึงห้องนี้เก็บปืนไปนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้ความไวกระโดดขึ้นมานะคะแล้วจากนั้นเราก็โดดอันนี้ข้ามขึ้นมาเหยียบปุ่มสีแดงกระโดดลงหันหลังนะคะเหยียบปุ่มสีฟ้าแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ กลับขึ้นมาแล้วกระโดดนะคะโดนปุ่มสีแดงก็ได้ไม่เป็นไรแล้วเราก็เดินทะลุมาทะลุไปอีกฝั่ง แยกตรงนี้นะคะเลี้ยวซ้ายสีเหลืองอันที่เรืองแสงนะแล้วเราก็เหยียบปุ่มจากนั้นกระโดดลงกลับไปข้างล่างนะคะแล้วก็โดดขึ้นมาตรงไปนะคะเราจะไปเดินสีเหลืองที่มันเรืองแสงกัน มาตรงนี้นะคะกระโดดตรงไปเราจะไปเหยียบปุ่มสีชมพูแล้วจากนั้นก็กระโดดกลับโดดกลับมาแล้วนะคะเราก็กระโดดลงไปที่สีชมพูแล้วเราก็โดดขึ้นไปเดินตามทางไปนะคะ ตรงนี้ข้ามได้เลยนะแล้วเราก็ปีนขึ้นไป จากนั้นเราก็เหยียบปุ่มแล้วก็จบโอ้ my god อยากรู้ไหมทำไมเงียบบ่อยง่วงอันนี้ก็จบภายใน11นาทีนะคะจริงๆเราแอบไปดูเรื่องปืนมาจากคลิปคนอื่นนะคะเขาใช้เวลาทำแค่5นาทีอะแต่เราไม่ได้เซียนไงเราไม่ได้เซียน11ก็พอแล้วก็ถือว่าได้ quest อะเนาะมาถึงเวลาหา trick ละออกมาจากตึกนะคะเราจะตรงไป จากนั้นเลี้ยวขวาตึกแรกจะมี trick มันอยู่ในนี้แหละแต่ว่าเราเก็บไปแล้วไงที่ต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะคะให้เราเลี้ยวขวามาแล้วก็เข้าไปข้างหลังรถไฟเหมือนเดิมค่ะเราเก็บไปแล้วมันก็เลยไม่เห็นนะที่ต่อมานะคะจะอยู่ตรงนี้ตรงที่พวกมันเกิดเดี๋ยวขอเคลียร์พวกมันก่อนนะเราก็จะเดินขึ้นท่อไปนะคะจากนั้นเลี้ยวขวากระโดดมา กระโดดขึ้นแอร์นะ แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ กระโดดไปที่ข้างหลังนู่น แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เพื่อเก็บ Tix ตอนก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้เราตรงไปที่รถแมคโครก่อน โดดขึ้นจากหน้ารถนะคะ ขึ้นไปข้างบนแมคโครแบบนี้ แล้วเราก็จะกระโดดลงไปตรงนู้น ตรงนี้จะมีที่ให้เราปีนนะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมี Tix อีกอัน ไปต่อ ตรงทางเดินตรงนี้นะคะ จะมี Tix อยู่ทางขวาที่มันเป็นสีดำๆอะนะ ให้เรากระโดดตรงนี้มานะคะ แล้วก็ขึ้นไปเก็บ Tix เราเก็บไปแล้วค่ะ ที่ต่อมานะคะจะอยู่ที่พี่ใหญ่ เราจะต้องมองหาหลอดแก้วที่สีแตกต่างจากอันอื่นนะคะ อันกลางอะนะสีเหลืองๆ เดินตรงเข้าไปค่ะ ตรงกลางห้องนี้นะคะก็จะมี Tix แต่ว่าเราเก็บไปแล้ว อันต่อมานะคะก็จะอยู่ในห้องซัมบี้ เดี๋ยวเราจัดการซัมบี้ให้หมดก่อน เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีกำแพงล่องหน เดินเข้าไปเลย นี่ไง Tix ต่อมานะคะ เราก็ต้องมาที่ห้องนี้ แนะนำให้ฆ่า noob กับ sniper ให้หมดก่อนนะ ทางขวาเนี่ยก็จะมี Tix อยู่นะคะ เราก็จะเดินตรงมาตรงกล่องตรงนี้นะคะ ที่ชั้นฝั่งซ้ายนะ มันจะมีที่ให้กระโดดอยู่นะคะ เราก็กระโดดขึ้นมา แล้วก็ข้ามไม้ตรงนี้ กระโดดขึ้นอีกนิด ข้ามไม้ แล้วก็เลาะมา แล้วก็โดดขึ้นมาบนนี้นะคะ ก็จะได้ Tix และอันสุดท้ายนะคะก็จะอยู่ที่นี่ มาถึงทำเหมือนเดิมก่อนค่ะ เราจะต้องไปกดปุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็ลงไปกดปุ่มสีฟ้า กดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า Tix อยู่ข้างล่าง ให้เราตรงไปนะคะ ตรงนี้จะมี Tix เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเล่นให้ผ่าน ไม่ผ่านไม่ได้โทเค็นนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เฮ้ยเราลืมพูดเรื่องอะไรปะเนี่ย ไม่น่ามั้ง บ๊ายบาย